ครับพี่น้องพาเลาะหัวเลาะสวนนะครับ เบิ่งสวนผักสวนหลังบ้านเฮานะครับผักสวนครัวว่าสิมีหยังแหน่เนาะครับพี่น้องนี่ก็จะเป็นมะระขี้นกนะครับ หรือว่าบ้านเฮาเอิ้นผักไทรเนาะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นหน่วยน้อยๆก็ลอกแกแล นี่ก็จะเป็นทั้งแนวเลยนะครับ หน่วยใหญ่แน่หน่วยบ่ใหญ่แน่สลับกันไปเนาะครับ เบิ่งทางนี้ก็สิเป็นอันบักน้ำเต้าพี่น้องมาเบิ่ง นี่บักน้ำเต้า น้ำเต้าก็มีหน่วย หลายหน่วยอยู่เด้ครับนี่น้ำเต้านะครับพี่ ข้างในกระพองข้างในก็มีครับพี่น้องนี่ เนาะครับ มะระขี้นกหน่วยหนึ่ง มีหน่วยเนี่ยอยู่ครับนี่ ทางเขียทางพี่นี่ก็หน่วยหนึ่ง นะครับนี่ ก็หน่วยหนึ่งพี่น้อง อาจจะตอนเก็บละหาบ่พอเด้ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างในสวนนะครับนี่ก็จะเป็นกะเพราพี่น้อง ใบผักอีตูไทยบ้านเฮาเอิ้นผักอีตูไทยนี่ใบกะเพรานะครับ นี่กระโปรงดีเบิ่งข้าวเดียวก็เหี่ยวแห้งแล้วเป็นดอกออกมาแล้วครับพี่น้องเนาะนี่ ฝั่งทางข้างก็สิเป็นอันผักน้ำเต้าก็มีครับ ผักน้ำเต้าบักอัน บวบเหลี่ยมบักเหนียวนะครับไปไปเบิ่งไกลๆพี่น้องมาดิ เออ เนี่ยทางนี้ก็สิเป็นผักอีตูพี่น้องผักอีตู ผักอีตูก็หลายคักเลยครับ ผมเก็บน้ำ กินน้ำบ่ทันพุ่นล่ะครับนี่ เนาะ ทางนี้เป็นว่าบวบเหลี่ยมพี่น้อง บวบเหลี่ยมกำลังเป็นหน่วย ข้าวเดียวก็ใหญ่ ทางนี้ก็สิมีอัน นี่มีบักบวบเหลี่ยมนั่นนี่บักใหญ่เลยพี่น้องบ่ได้มาซ้อมเบิ่งเมื่อวาน หน่วยใหญ่แล้วนี่ครับ เก็บไปพัดนะครับ น้ำเต้าพี่น้องบักน้ำเต้า น้ำเต้าปูปลา ทางข้างนี่ก็สิเป็นบวบ ทั้งเหลี่ยมทั้งบ่เหลี่ยมล่ะพี่น้อง เนาะครับ อันนี้ก็สิเป็นอัน ข้าวโพดเด้อพี่น้องข้าวโพด ข้าวโพดกำลังอัน กาไม้พี่น้องนี่ กาไม้ข้าวโพด หาแถวคือเก่านะครับอันเก่านี่เอาออกแล้วนะพี่น้องนี่อันเก่าที่เราเคยเก็บที่ผมเคยถ่ายเก็บอัน ฝากไปแล้วนะครับนี่อันปลูกใหม่อีกรอบนึงนะครับ พอได้กินอยู่ด้วยครับพันนี้แซ่บแซ่บแซ่บนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นอันผักตบ ของใส่ไก่เฮานี่ผักตบที่ใส่ เลี้ยง โอ้ขึ้นหลายคักแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้เลี้ยงอัน เลี้ยงกบ จะว่าไปทางใดแหน่บ่พี่น้อง คือบ่เห็นขึ้นมาบุนี่กบก็ได้ สิมีให้สมบ่บ่บ่ พี่น้องบางทางนี้นะครับทางนี้ก็จะปลูกกันบักเขีย บักเขียก็โป่งหลายแล้วเด้ครับนี่นี่หน่วย บ่ได้มาเก็บหลายมื้อละพุ่นหน่วยหน่วยหนึ่งพุ่น นี่นี่หน่วยเต็มอาญะเลยพี่น้องพี่ เต็มต้น เต็มต้นคักเลย เนี่ย ประมาณนี้เด้อนี่ครับนี่หลายคักเลยนี่ นี่เริ่มสิแก่แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็สิได้เก็บแล้วครับมื้อแลงนี่ว่าสิเก็บอยู่ครับนี่ นะครับ อืม หลายเติบเด้อพี่น้องมันหลายต้นอยู่พุ่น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 เนาะ เบิ่งพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นหนานผักแป้นนะครับอันนี้เฮาอั่นตัดไปแล้วนะครับใส่อั่นผัดทงผัดไทย นะครับคือคั้นส้ม เดี๋ยวเราเอาไปคั้นส้มขายนะพี่น้องเบิ่ง ตัดลงมาคราวเดียวก็ปลงแล้วครับพี่น้องผักแป้น ผักแป้นหรือว่าใบอิหยังเกาะกุ้ยช่ายบ่ภาษากลางเพิ่นเอิ้นเนาะครับ แม่นบ่ผมเว้าถูกบ่ นะครับทางนี้ก็สิเป็นอั่น ต้นหอมพี่น้องโอ้ ออกดอกแล้วพี่ หอมดอก อืมเนาะครับ เบิ่งใบเหี่ยวใบแห้ง ใบที่แบบเบิดอายุเนาะก็สิเหี่ยวสิแห้งนี่อันนี้ก็สิเป็นอัน สะระแหน่นะครับพี่น้องสะระแหน่ นี่ก็ตัดขายแหน่อยู่เด้อครับนี่ นะครับ สะระแหน่ ทางพุ่นก็สิเป็นอันหอมอยู่นะครับเดี๋ยวให้เบิ่งทางพุ่นนะครับหอม สิเป็นหอม ต้นหอมเนาะครับ อันนี้ว่าสิเก็บไว้ถ้าคั้นส้มอยู่เด้อพี่น้องเนาะ ลกไปขายก็มีแล้ว บ่ทันได้ปลูกหลายพี่น้อง บ่ทันได้ว่างเนาะครับ อันนี้ก็สิเป็นอันคลองใส่ไก่เฮาเลี้ยงปลาเด้อพี่น้องนี่เนาะ ปลาพุ่น ปลาก็หลายมีฮอดน้องหอยเชอรี่ หอยเชอรี่หน่วยบักใหญ่เลยพี่น้องพี่ เนาะครับ เชอรี่เชอใจบักใหญ่เลยพี่ ปลาลูกปลาพันปลา อันออกแม่ให้ลูกนะครับผม ลอยดิ้งดองดิ้งดองอยู่พี่น้องทางพุ่น พุ่นได้เห็นบ่เห็นตัวนึงบ่ครับนั่นนั่นนั่น ลอยอ่องลองแรงๆอยู่ครับพุ่นเนาะ พี่น้องทางนี้สิเป็นผักอีตูใหญ่เนาะบ้านอยู่บ้านเอิ้นผักอีตูใหญ่เด้อพี่น้องหรือว่าใบยี่หร่านี่ไหมครับเนาะเออนี่ ผักอีตูใหญ่ผมบ้านผมเอิ้นผักอีตูใหญ่เด้อครับทางนี้ก็สิเป็นโหระพาเนาะครับ มันต้น สูงแล้ว ทางพี่ก็สิเป็นยอดกำลังอ้วนรัวอยู่ นะครับที่ ก็ปรุงให้ดีอยู่ดอกครับ แต่ว่าทางที่เคียกินบ่ทันเด้อพี่น้องนี่ครับเนาะ พี่น้องทางพี่เป็นผักอีเลิศเนาะครับผักอีเลิศ ผักอีเลิศนี่ ภาษากลางเอิ้นหยังเนาะครับ เอิ้นใบหยังก็ ใบชะพลูบ่ครับหรือว่าหยัง บ้านผมเอิ้นผักอีเลิศเนาะครับพี่น้องผักอีเลิศ กินกับแหนมแหมแหนม แหนมทอดแหมครับเนาะเออเออแซ่บเข้ากันดีก็ดีครับห่อเนาะกินเลยอยากเนาะครับ หามากินก็น่าครับนี่ ครับพี่น้องตอนนี้ก็บ่มีหลายดอกครับผักเนาะครับ มีบ่หลายปานใดมั้งเก็บเห็นมาละก็เก็บไปนำเลยเนาะครับอืมนี่หน่วยหนึ่ง ทางพี่มีบ่ครับพี่ ทางพี่มีบ่นี่หน่วยหนึ่งครับนี่หน่วยหนึ่ง หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่งครับ ทางผลมีบ่บักอันนี้ก็หลายหลายพี่น้องพี่ บักกัน อิหยังเกาะเสาวรส บักกะทกโลกเนาะครับหลายแฮง หน่อยหนึ่งไปไปเก็บข้างนอกเบิ่งครับบัดนี้ ได้อีกบ่ เนาะครับ ทางพี่ทางพี่พี่น้อง ทางออกพี่ มีบ่นอ พี่น้องผักช่วงนี้ก็บ่หลายเด้อครับก็สิมีแบบประปรายเนาะเพราะว่าหน้าฝนก็สิฝนดีก็แม่นอยู่แต่ว่าบางทีปลูกผักอันพวกที่เป็นอันผักสอกผักชีผักหยังเนี่ยบ่ค่อยขึ้นนะพี่น้องมันมันโสนน้ำเนาะครับ เออ เราก็รอหน้าหนาวอีกเที่ยหนึ่งเนี่ยนี่ครับหน่วยหนึ่ง เนี่ยหน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่ง เก็บไปกินกับตำบักหุ่งกันนะครับนี่ นี่นี่หน่วยหนึ่งครับนี่พอได้ นี่นี่ นี่โอเคอยู่ครับนี่ ทางผีมีอีกบ่ ตอนแรกเขาคือเห็นไปแล้วเนาะเสร็จละอยู่ทางไหนล่ะพี่น้อง ไปเบิ่งทางผีเบิ่งมีบ่ทางนอกๆพี่ เนาะครับ น้ำเต้า นี่ครับหน่วยหนึ่งนี่ เสียงคนดีดีพี่น้องนี่ โอ้ล้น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  ล้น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  เจอละหน่วยหนึ่งไปทางไหนแล้วบางหัน จะไปทางใดพี่น้อง อืมพี่นี่หน่วยหนึ่งเสียงคนจังเลยเสียงคักเสียงแหน่แท้เอา เสียงคักเสียงแหน่แท้ อืมครับหน่วยหนึ่งใหญ่แล้วหน่วยนี้ ใส่มีอีกบ่บัดนี้ หน่วยนี้ก็ สิพอกินแหละพี่น้อง มีหลายหน่วยเด้บักน้ำเต้านี่ เสียงไก่แก่ผมก็ฮ้องขันคักแน่ นะครับ สิหมดแล้วล่ะพี่น้อง มันก็รกนะครับช่วงนี้มันแบบว่า หน้าฝนไหมครับ นี่หน่อยหนึ่ง ห่างๆ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเนาะหญ้าก็รกรกเด้เบิ่งเนี่ยมันอัน บักกระทกรกมันมาคุมหมดพี่น้องมึง พุ่นน่ะคุมคักคุมแหน่เนาะครับ สวนช่วงนี้ก็สิรกแหน่บ่ค่อยงามปานใดพี่น้องเนาะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องพาเลาะหัวเลาะสวนนะครับยังไงก็ฝากรับชมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ